วันนี้นะคะเราจะไปฟาร์มจระเข้ที่สมุทรปราการนะคะขึ้น
เรา
BTS นะคะ ไปลงเคหะ หรือใครจะลงปากน้ำก็ได้นะค่อยเรียกรถผ่านแอปก็ได้นะคะพอเราลงเคหะนะคะ
แล้ว พอ
ก็ออกทางออกที่ 4 นะเรียกรถผ่านแอปนะคะ
เรียก
หรือใครจะเรียกแท็กซี่ก็ได้นะรถ
ค่ารถ
73 บาทนะคะเวลา
ใช้
10 นาทีนะคะ ก็จะถึงแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวนะคะ
ส่วน
ก็เลยจะกินข้างนอกก่อนในสวนสัตว์ก็จะมีร้านข้าวเยอะเหมือนกันนะเข้าผู้ใหญ่100นะคะ
แต่ ค่า
เด็กน่าจะประมาณ 80 บาทที่เราไปนะคะ
ที่แรก
คือบ่อจระเข้ค่ะ เป็นจระเข้น้ำจืดนะบ่อนี้จะอายุประมาณ
ค่ะ บอ
5 ปีค่ะที่เราไปเป็นเวลาที่เขาโชว์จระเข้พอดีค่ะ
ตอน
เราเลยแวะไปดูกันก่อนค่าเข้านะคะ
ไม่เสีย
เข้าไปดูกันได้ตามเวลานะ ลืมถ่ายเวลามาด้วยจระเข้นะคะ
จบ
ผ่านน้องเสือพอดีก็เลยดูสักหน่อยนึงที่นี่ก็มีที่ถ่ายสิงโตด้วยนะคะ
และที่
ในราคา 200บาทคือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ
อันนี้
แต่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็จะมีโชว์หุ่นจระเข้ให้ดูนะจระเข้แบบจำลองอะค่ะเราเดินไปต่อกันเลยทะลุออกมาก็จะเป็นพวกแกะพวกแพะนะคะปล่อยน้องแกะให้เดินออกข้างนอกได้เลยนะคะก็จะตัวเล็กๆนะพี่ๆก็อย่าลืมให้อาหารน้องแกะด้วยนะน้องแพะด้วยนะคะกำลังน่ารักน่าชังเลยส่วนเราก็มาให้อาหารน้องตัวนี้นะคะ
แต่ จระ ปะ เจอ เขา ส่วนมาก พวก และ กำ ส่วน
น้องชอบกินแครอทอย่างเดียวเลยแก้วให้แครอทมันแค่4อันเองซื้อเพิ่มให้น้องก็ได้นะน้องชื่อโคล่านะ
ใน ใครจะ น้อง
แถมจับได้ด้วยคนนุ่ม
ส่วน
คาบิบาร่ามีบริการอาหารให้น้องด้วยนะ
ก็
แก้วละ 50 บาทน้องกำลังนอนก็เลยไปกันก่อนดีกว่าที่นี่ก็จะมีน้องม้าแค่2ตัวนะคะจุดบริการให้อาหารน้องเหมือนกันนะน้อง2ตัวนี้ชอบใช้เขาชนกันไม่รู้ทำไมไปสัตว์ตัวต่อไปกันดีกว่าน้องหมีขอนะคะ
แต่ ส่วน มี น้อง เรา น้อง
ใครอยากถ่ายรูปก็ได้นะ แค่ 50 บาทเองในกรงก็คือน้องที่โตสมวัยแล้วนะคะคือน้องน่ารักมากมาให้อาหารน้องกันด้วยนะ
อยู่ คือ อย่าลืม
อันนี้น่ารักสุดๆ จุดต่อไปนะคะ คือการนั่งรถไฟไปกันนั่นเอง นั่งรถไฟก็ช่วยผ่อนแรงไปนิดนึงนะเจอสัตว์ต่างๆแหละทุกคน
ก็จะ
แต่ว่าใครไม่อยากก็เดินเอาก็ได้นะเขาก็ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะ
นั่ง ที่
ส่วนเรามาลงตรงช้างนะคะช้างเที่ยวละ100นะคะ
ขี่
2 คนก็นั่งได้นะ 2 คนก็ตกคนละ
นั่ง
50 บาทเองใครอยากถ่ายรูปก็
ส่วน
20 บาทค่ะ ช้างตัวนี้เป็นคุณยายแล้วนะคะอาจจะรับเงินไม่ค่อยเป็นนะควานช้างเขาบอกมาค่ะ
เขา ที่
มาต่อกันไปตอนโชว์พิเศษนะคะ
เรา
ก็คือโชว์ช้างนั่นเองก่อนจะไปโชว์ช้างก็มีโชว์ม้าเข้ามาก่อนนะจากโชว์ม้าก็เป็นโชว์พี่ช้างทั้ง
แต่ ต่อ
3 ตัว ถ้าเรียกคำศัพท์ผิดขอโทษด้วยนะคะที่จะเริ่มการแสดงก็จะมีอาหารมาขายก่อนนะคะใครอยากให้ช้างกินแนะนำให้ซื้อเถอะแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไม่รู้ไม่ได้ให้อาหารพี่ช้างเลยนะคะเป็นธนบัตรไปเลยตัวต่อไปที่เราชอบที่สุดนะคะ
ก่อน ถ้า เลย ให้ ช้าง
นี่น้องแบงค์คือน้องจะกินตลอดเวลาเลยกิจกรรมก็จะกินอย่างเดียวเลย
มี ห่วง
กินสุดๆ
แต่ถ้ามีกิจกรรมน้องก็จะพยายาม entertain ให้สุดๆเลยนะไปกันต่อกับลิงจ้าที่สุดและตอนนี้ก็คือไอเอ็มกับไอโดนะคะ
เรา ดัง นั่น
รู้สึกว่ามันกำลังเบื่อเบื่อมั้งไม่ออกเลยว่าตัวไหนไอเอ็มตัวไหนไอโด
ดู ส่วน
ข้างๆก็จะเป็นเอกกับรูบี้นะคะซื้อไอติมมาให้น้องกินได้นะคะให้ขนมปังน้องมันไม่กินกันเลยหรือไม่ก็น้ำแดงหวานๆ
สามารถ เรา หรือ
เพราะในกรงมีแต่พวกอาหารแบบนี้นี่ก็คืออีกกรงหนึ่งแต่ไม่รู้
อัน